Yes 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 ได้แล้ว
เราจะไปเดินเล่นกัน แกตื่นเต้นไหมเจ้าแฮมสเตอร์น้อย โอ้น่ารักจัง พีโร่
อืม เดี๋ยวสิเดี๋ยวเข้า
อะแฮมพีโร่
โอ้ย ไม่โอ้โหเฮ้ย
ฟังนะ คุณต้องดูแลมันชกินให้ฉัน
ฮะ อ่า โอเคก็ได้
ถ้าเกิดอะไรขึ้นแล้วก็อืม
นี่แล้วไงล่ะ
ฮะ อืม อย่ามายุ่งกับลูกของฉันนะเจ้าแมวบ้า ชิว มานี่มาเด็กน้อย พาไปเดินเล่นด้วยดีกว่า
อืม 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 โอ้ แล้วโอ๊ย โอ้ โอ้ไม่นะโอ้ไม่นะ เออ
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
ไม่ ปล่อยมันนะปล่อยเดี๋ยวนี้ เออ โอเคเอาแบบนี้ใช่ไหม โอ๊ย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 เออ อีเออ โอ้ไม่นะ
ช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยที
เออมาแล้ว เออ เออ เออฮะ เออนั่นมันหมายถึงอะไรน่ะ โอ้โอ้เออโอ้โอ้ชิวชิว ไปให้พ้นเลยนะ เฮ้ย เออฮะ โอ้ได้โปรดไม่นะ
ช่วยด้วย
ของฉัน
ไม่ของฉัน
เออหยุด หยุดนะทำอะไรกันเนี่ย เออฮะ เออ โอ้
ไว้ลูกๆของผมถึงร้องไห้เนี่ยฮะ
เออแม่ ขอตัวก่อนนะครับเออ เออเออ อ่าคิดอะไรออกแล้ว อ่า มันสกินมันสกินนี่เออ ชิวไม่ใช่ของแกนะ เอ้ย ของฉัน เออ เออช่างเหอะ อืม อืม โห อ่าโอเค เออ ฮะ
เฮ้แฮมสเตอร์มาส่งแล้วครับผม
ขอบคุณครับเฮ้ยเจ้าตัวเล็ก ลิซ่าน่าจะไม่รู้หรอกนะเออ
ไง
ฮะฮะ
เดี๋ยวนะ อะไรเนี่ย
เออเออ
คุณไม่เคยใส่ใจอะไรเลยฮะ
เออ ฮะ
โอ้น่ารักจัง
เออ
ลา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  พวกนี้เติบโตขึ้นมาได้สวยจริงๆ
ถึงเวลาแปรงฟันแล้ว ใครๆก็อยากให้ฟันขาวใสแข็งแรง มามา เจ้าเด็กดี
ฟันแข็งแรงงั้นเหรอ ไหนลองดูสิ จริงด้วย
พอแล้วล่ะ ฮะ ผักของฉัน ไม่ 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 ฮะ แก ไปซ่อนอยู่ไหนฮะ อืม หนีไม่รอดหรอกนะ อาฮ่า ฮะ จับได้แล้ว ไม่ได้นี่ มานี่ เหนื่อยแล้วนะ แต่ฉันต้องจับมันให้ได้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย อืมหนีไม่รอดหรอก ฮะ โอ้ย โอ้ โอ้ย ฮะ อะไรนะ
ยังไม่พอหรอกแน่
หยุดนะ หืม
โดนนี่นะนี่แน่
โอ้ย โอ้ย เอ้ย
เดี๋ยวสิลุยเลย ครับ เออ <laughs> อุ๊ปส์เออโอ้โอเข้าห้องน้ำก่อน เออ เออเออเกิดอะไรขึ้นที่นี่เนี่ย โอ้พระเจ้าโอ้
สนุกจังเลย
เฮ้ยท้าทายกันงั้นเหรอเฮ้ยเอ้ยได้โดนนิดหน่อย
จับฉันให้ได้สักก่อน
เฮ้ยเออเออโอ้ไม่นะนั่นมันของชอบลิซ่านี่นะ
จะอี
เฮ้ยเออเออ เฮ้ย
ฉันมาแล้วบาย
เออเออเออโอ้เจ็บจังเลย เออโอ้ยโอ้ โอ้
ฮะ อะไรเนี่ย ไม่นะ
โอ้ โอ้
พนันได้เลยว่าแฮมสเตอร์ทำ
แล้วคุณคิดว่าไงล่ะ
มันต้องได้ผลแน่
ไง โอ้ย เออ เออ เออโอ้โอ้โอ้ไอ้เอ้าโอ้
เกิดอะไรขึ้น โอ้ไม่นะที่รัก
โอ้
พี่โรคุณโอเคไหม
เปะมือหน่อย
ฮะอืม
อุ๊ปส์เออ
ไม่ฉันต้องช่วยพี่โรก่อน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย เออ
ฮ่า อ่าฮะรู้แล้วฉันมีแผนดีๆแล้วค่ะ
อืม
บ้านนี้จะต้องไม่มีแฮมสเตอร์อีก
อืมเออ เออเออ
ฮะ
โชคดีนะ
โอ้โอ้
โอ้โอ้
โอ้
เออ
ระเบิดตูมตามเลย
เออ
คิดถึงลูกรักจังเลย ฮะ
แม่จ๋า
มามาเจ้าเด็กน้อย มีความสุขที่สุดเลย ขอบคุณนะคะ
โอ้โห
อะไรนะ
ฮ่
ว้าว
ดูนี่สิ
ฮะ
เออเออ โอ้โอ
โอ้ไม่นะ
้ เออ
งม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 
งาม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 
งมงม อืม อ้าว งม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 อืม
หมดแล้ว
อืม อืม ครับ อึบ
โอ้ขอบใจ
อืม
โอ้
อืมฉันอยากเป็นราชาจังเลย อึบ อ่าฮะเออมามาเออ
โอ้ฉันขอบ้าง
โอเคแป๊บนึงนะ ดูนะ
ปลอดภัยใช่ไหมอ้า
ฮึบเออ
อ เออ โอ้พระเจ้าโอ้พระเจ้าโอ้พระเจ้า โอ้ย อะ โอ้ยโอ้ย เจ็บจังเลยเออโอ้
ใครนะ
อ่า <laughs> ฉันคือราชา ถ้างั้นก็
ไปดูกัน
อ่า คาถาอำนาจ
โอ้ท่าน
อ่าฉันขอสั่ง
โอ้ท่านราชา
ฮึบฮึบ ฮึบ เอออ่า
ฮะทำไมพวกเจ้ายังอยู่อีก ท่านคะ นั่งเลย
อ๋อว้าวนี่สิบริการดี
โอ๊บโอ๊บเฮ้เฮ้ นี่แหละ โอ้นี่ไง
อื
ฟิว
มโอ้เยี่ยมเลย
ฟิ วฟิ ว
เอาอีกเอาอีก
นี่ไงข้าเจอมันแล้ว ข้าเอาอะไรมาให้ท่านด้วย
อ่าหย่อนมาเลยอ้าวงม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 
อะไรนะ
อ่าฮะ
ขอ ข้าก็ได้ยินนะ
อืม
อยู่ไหนกันเด็กๆของข้า
ฮะ เฮ้ยเฮ้เฮ้เจ้าลิง
โอ้ท่าน
กลับมาบริการกันก่อน
เจ้านี่มันใครกันน่ะ
อืมโอ้ยเจ้าลิงนี่
มานี่เก้าอี้ของข้า
ข้ามาแล้ว
มาตรงนี้
ข้ามาแล้ว
โอ้เยี่ยม
โอ้ย โอ้ย เอ้ย มานี่สิเจ้าลิง โอ้
โอ้
<laughs>
เออก็ได้ ได้เห็นดีกันแน่เฮ้ย มาหาข้าเดี๋ยวนี้
โอ้
อือหือ
โอ้ไม่เข้าใจเลย
อ่า เฮ้ยอ่ะเฮ้ยอ่ะเฮ้ยอ่ะ ไอ้ฉันพร้อมแล้ว
อ่ามาวัดกันไปเลย
อ้า
เอ้
เฮ้ยอ่ะ
ยเฮ้ยโอ
เอ้ยเอ้ย
หยุดเดี๋ยว
้
ทีนี้ก็ ฮบฮบโอ้ ส่งมาเลย
อ่าฮะอ่า
ทำอะไรอยู่น่ะ
ฮะ นี่เนี่ย
เฮ้ยโดนซะ
โอ้ย
เฮ้ย
ทาดาเรียบร้อย
อ่าฮะ
พร้อมไหมล่ะ
พร้อมอยู่แล้ว
เฮ้เฮ้เฮ้เพิ่มอีก
เออเสร็จข้าแน่จะวายร้าย
และ เริ่ม
ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่างับงับงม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  ฮะ
พร้อมนะเออ
ฮบ
อ๋อ
ผู้ชนะ
บ้าจริง เฮ้ยโอ้ย
โอ้พระเจ้า
พระเจ้า รอบที่สอง
นี่มันง่ายมาก
เออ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 
และ เริ่มได้
เออ
ฮึบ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  ถึงแล้วฮ่า
ผู้ชนะ
อืม เอออู้
โอ้พระเจ้า
เฮ้อ รอบที่สาม
ฮัชชาเอ้ยเออโอ้ย
เตรียมตัวให้ดี
ฮูเร่เอาเลย
แข็งแกร่งฉันแข็งแกร่ง
เจ้าแข็งแกร่งแต่ข้าแกร่งกว่า
ย่าเอ้ย
เจอนี่หน่อย
อู้
โอ้
ไอ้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 เอ้ยปล่อย
ขอความปราณีสิ
อย่าดูนะเด็กน้อย
นะ เออจะได้นายชนะแล้วนายชนะแล้ว
ฉันเจ๋งกว่า เออ
เออ
ฮะ
เออ
บอกลาซะล่ะ
เออ
ฮะ เรียบร้อย
มาทันเวลาพอดีเลย
ฮ่าง่ายจริงๆเลยนี่มัน เออโอ้
<laughs> เละๆๆเธอเจ๋งเลยจัดการเลย
เออ
ฮึบ
ใครหน้าไหนอีกเดี๋ยวสอยให้ร่วงหมดเลย มานี่สิที่รักค่ะ
เออ โอ้ย
พวกเขาทิ้งข้าหมดเลย
โอ้มีไอเดียแล้ว นี่จ้ะที่รักโชคดีนะ
อ้าของข้าเหรออ้าเยี่ยมเลยข้ามีตำแหน่งแล้วทำงานซะ
เออ เออ เออ
ยืนทำอะไรอยู่กลับไปทำงานสิ
เออ มาแล้วมาแล้ว เออ
เจ๋ง
เออ